สวัสดีครับ คลิปนี้มาเบิ่งวิธีการไล่คราบน้ำมันเครื่องนะครับ คราบน้ำมันเครื่องออกจากระบบน้ำนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนชุดออยล์คูลเลอร์ข้างเครื่องใหม่ๆ นะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือไส้ออยล์คูลเลอร์รั่วนะครับ น้ำมันเครื่องก็เลยหลุดเล็ดลอดมาปนกับระบบน้ำนะครับ นี่ครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วก็ต้องมาคอยไล่จั่งซี้นะครับ เบิ่งคราบน้ำมัน ต้องใส่ตัวซอยครับ ใส่เป็ดน้อยครับมาซอยครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ มาเป็นตัวซอยในการล้างคราบน้ำมันนะครับ เพราะว่าใส่แต่น้ำนี่มันอาจจะบ่เบิดนะครับ นี่แหละครับ หลังจากเติมน้ำยาล้างห้องน้ำผสมกับน้ำนะครับ เข้าไปก็เดินเครื่องไว้ประมาณจัก 10 นาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนออก หลังจากเดินเครื่องไว้แล้วประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็มาเปิดน้ำออกครับ เบิ่งครับ สภาพของน้ำ นี่แสดงว่าคราบน้ำมันยังหลงเหลือในระบบหลายอยู่นะครับ ยังมีคราบน้ำมันหลงเหลืออยู่ในระบบอีกนะครับ เลยต้องล้างเป็นรอบที่สองครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ นี่ครับ หลังจากเดินเครื่องไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็มาเปิดน้ำออกนะครับ ให้เบิ่งสภาพของน้ำครับ นี่ครับสภาพของน้ำ ก็มีความแตกต่างจากรอบแรกอยู่นะครับ ก็คราบน้ำมันก็น้อยกว่ารอบแรกอยู่ครับ หลังจากนี้แล้วก็เปลี่ยนน้ำออกหมด ก็สิเติมน้ำเข้าไปนะครับ เดินเครื่องอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยน้ำออกอีกนะครับ เพื่อให้มันล้างทำความสะอาดคราบน้ำยาออกไปนำนะครับ นี่ครับ หลังจากล้างทำความสะอาดไปสองรอบนะครับ ก็ยังมีคราบน้ำมันอยู่ ตรงนี้ด้านนี้เป็นธรรมดาครับ เพราะว่าคราบน้ำมันมันต้องมาติดอยู่ฝาด้านบนอยู่แล้ว คันถ้าจะให้สะอาดก็ต้องถอดหม้อน้ำครับ มาล้างนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าคลิปนี้ผมจะเอาแค่นี้ก่อนครับ ล้างน้ำผสมน้ำยาล้างห้องน้ำสองรอบครับ แล้วก็สิเติมน้ำสะอาดเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็เปลี่ยนออกนะครับ แล้วค่อยสิเติมน้ำสะอาดเข้าไปใหม่นะครับ เป็นรอบที่สี่นี่คือสิเอาไปทดลองใช้งานครับ นี่เป็นการเปิดน้ำออกรอบที่สามแล้วครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับ รอบนี้เป็นน้ำสะอาดนะครับ ล้างออกก็เพื่อทำความสะอาดคราบน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ บ่ให้มันหลงเหลือนะครับ หลังจากนี้ก็สิเติมน้ำสะอาดรอบเข้าไปทดลองใช้งานเบิ่งแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ผลงานหลังจากล้างทำความสะอาดหม้อน้ำนะครับ น้ำสะอาดผสมน้ำยาล้างห้องน้ำสองรอบนะครับ แล้วก็มีน้ำสะอาดอีกรอบนึงครับ นี่ก็เติมน้ำสะอาดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นครับ เดี๋ยวทดลองให้มันมั่นใจก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นที่น่าพอใจครับ ส่วนอัตราส่วนผสมนะครับ ของน้ำยาล้างทำความสะอาดนะครับ ผมใส่ขนาด 450 มิลลิลิตรนะครับ นี่ครับ ผสมกับน้ำ 10 ถึง 12 ลิตรครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งเวลานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็มีคุณสมบัติในการกัดกร่อนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จสิ้นกระบวนการครับ นี่ก็จะได้เอารถเจ้าหนูแดงไปลองใช้งานเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองครับ ไม่พบปัญหาปัญญาไม่เกิดครับ ถ้าชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ